วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Mercedes ที่ออสโลนะครับ อันนี้คือ EQE นะครับEQE มันจะคล้ายๆ EQS หลายอย่างนะ แต่ว่าคันนี้มันจะเล็กกว่านิดหน่อย แล้วก็อันนี้เป็น 100 กิโลวัตต์แบตเตอรี่นะ 90 กิโลวัตต์ net capacity แล้วก็วิ่งได้ไกลเลยนะเกิน 500 กิโลเมตรเลย แล้วก็มันจะมีสเปคคล้ายๆ EQS ตั้งหลายอย่าง ดีไซน์ก็คล้ายกัน ล้อก็คล้ายกัน ที่เปิดประตูก็คล้ายกัน อันนี้มี four wheel steering นะEQS นี่มันจะข้างหลังนี่มันจะโค้งได้ 10 องศา EQE นี่มันจะโค้งได้ประมาณ 3.5 องศานะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไร wheelbase ของ EQS นี่เป็น 4.2 เมตร เอ้ยขอโทษ3.2 เมตร คันนี้เป็น 3.1 เมตร มันก็ สั้นกว่านิดหน่อย แต่ว่ามันก็ คงจะโค้งได้ดีนะเนี่ยเช็คดูนะ ข้างหลัง ชอร์ตปลดตรงนี้ โอเคเปิดไม่ได้ โอ้โห AMG แล้วก็ เนี่ยที่เบนซ์เขาบอกว่า EQE นี่นะ มันจะรู้สึกสปอร์ตกว่า มันเบากว่านิดหน่อย มันเล็กกว่านิดหน่อย EQS มันจะรู้สึกเหมือนลิมูซีน แต่ว่าคันนี้อ่ะ มันจะสปอร์ตมันคงจะขับแบบ ม่วนดี อาจจะเป็นคล้ายๆ Model S หรือว่าอย่างนั้นประมาณนั้นนะก็EQS นี่ก็ยาวยาวมากนะเกิน 5 เมตร อันนี้เกือบ 5 เมตร ก็ คงจะไซส์พอๆกับModel S นะครับ แล้วก็เช็คข้างหลังเราเช็คข้างหลังเราเอาเลเซอร์มาด้วยมาเช็คดูว่ามีที่เยอะแค่ไหน ท้ายหลังของ EQS เป็น 116เซนติเมตรนะ เช็คอันนี้ อ๋อ โอเค อันนี้เป็น 98เซนติเมตรก็สั้นกว่าเกือบ 20เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็มี ที่มีที่ไว้ของนิดหน่อย ไม่เยอะหรอก นอกจากนั้นนี่ก็คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องเช็คภายในนะ คงจะเก็บเสียงได้ดี เหมือนกันนะครับ โอเค เนี่ยเบาะ อ๋อโอเค แต่ว่ารู้สึกว่า อาจจะไม่ได้สบายเท่าEQS นะ แต่ว่าก็ดูพรีเมียมมากเลยเป็น AMG นะครับ ฮะ เบาะ AMG ข้างล่างนี้ก็มี USB-C 2 อัน มีที่ไว้ของ ผมชอบที่มันเป็นอย่างนี้นะ มีอะไรติดไว้เนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรนะ ฮะโอเค แต่ว่าคล้ายๆ EQS นะครับ เช็คดู ฮะ Burmester ปุ่มอะไรก็คล้ายๆกันเลยนะ อันนี้เป็นอะไร Alcantara รู้สึกดีนะ สบายดี เข้าไปข้างใน คันนี้ก็มี Hyper Screen เฮ้ย มันมี soft close ไหมเช็คดูนะ โอเค ไม่มี soft close ใช่ โอเคพอดีว่ากุญแจไม่อยู่ในรถฮะมีปุ่มอย่างนี้เลยเนี่ยฮะ ไม่มีกุญแจรถเปิด สตาร์ทรถไม่ได้ <laughs> ก็ อันนี้มี USB-C อีก2อัน มีที่ไว้แก้วเนี่ยนะ อ๋อใช่ใช่ใช่เอานี้ออกได้เหมือน EQS นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จมือถือนั่นนะ โอเค อย่างเงี้ย แล้วก็ จอก็เบิ่มเลยเนี่ย เหมือน EQS อันนี้มี เดี๋ยวเช็คดูนะ เป็นsunroof โอเค อันนี้ก็ไม่ work โอเคเป็น sunroof นะครับ <laughs> พอดีว่าไม่มีกุญแจนี่เปิดปิดไม่ได้ แต่มันก็เป็นเหมือน EQS นะเนี่ย ข้างหน้าข้างหลังนะครับ โอ้โห เข็มขัดสีแดง นอกจากนั้นผมก็รู้สึกว่าใช่ตอนนั่งในนี้นะ รู้สึกเหมือนกับว่านั่งในรถเบนซ์ ผมก็เคยแบบนั่งใน EQS แล้วก็ EQC Material นี่นะมันรู้สึกเหมือน EQC นะครับ มันจะนุ่มๆนุ่มๆเนี่ย แล้วก็เป็น AMG โอ้ผมก็ชอบนะเนี่ยฮะ โอเค มีที่ไว้ของนิดหน่อยอันนี้นี่ก็มี USB โอ้โห มี USB-C ตั้งหลายอันแล้วนี่ USB-C อีก 2 อันนี้ 2 3 4 5 6 อันเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย แล้วก็มีปุ่มอันนี้มันจะเป็น swipe โอเคไปได้ใช้ไม่ได้ มีปุ่มอะไรนิดหน่อยเนี่ยนะ ฮะ แล้วก็กล้องโอเคยังมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันบอกว่าเราจะต้องเปิดรถอ๋อโอเค 71% ฮะ โอเค ไม่รู้ว่าตอนนี้เปิดชาร์จผมไหมยังไม่ได้เปิดมั้ง แล้วก็ ยังไม่รู้เลยว่าจอเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะได้ยืม EQE นะ อีกไม่รู้อีกกี่อาทิตย์นะแต่ว่าเราต้องเช็คข้างหลังก่อนนะโอเคเช็คดูข้างหลังเป็นยังไงเนี่ย อันนี้มีคันหนึ่งสีดำสีเทา มีล้ออีกแบบหนึ่งโอ้โหรูเบรกนะ AMG โอ้ มันล่มเลยคันนี้ก็เหมือนกันมั้งแต่ว่าคันนี้เนี่ยมันจะเป็น เลนเอ้ยมันเป็นแม็กของ เบนซ์นะสไตล์เบนซ์ เช็คดู ล้อใหญ่แค่ไหน 295 30 21 นิ้วนะครับ แล้วก็ข้างหน้า เป็น standard ไหม ข้างหน้าเป็น 265 35 21 โอเค standard แล้วก็เช็ค ที่นั่งข้างหลัง โอเค มีที่ไว้สกีไหม อ๋อไม่แน่ใจนะ อาจจะไม่มีมั้ง แต่ว่ามี โอ้ นี่ดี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 มี Isofix เอ้ย แต่ว่าเออโอเค เราต้องเอาอย่างนี้ออกฝาออก มันไม่ได้ดีเหมือน Volvo กับ BM iX อันฝามันจะติดกับอันนั้นนะ อันนี้นี่ แต่ว่าก็ดีนะมันเปิดได้ถ้าจะเอาเบาะ ลูกใส่เนี่ย แล้วก็เช็คดูที่นั่งเป็นยังไง อ่ะ เข้าไปนั่ง ปิดประตู ปุ๊บ โอ้โหโอเค อันนี้ก็นั่งสบายดี แต่ว่ารู้สึกว่ามันแคบนิดหน่อยเนี่ย แล้วโอ้ใช่ใช่ใช่ ผมรู้ก็ผมนั่งผม <laughs> ความสูง 173เซนติเมตร เนี่ยไม่มีที่มีที่ สัก2นิ้วแค่นั้นน่ะ แล้วนั่งกลางนี่ก็ กลางนี่โอ้ แคบหน่อยนะสำหรับ ที่นั่งกลางเนี่ยเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย มันจะเป็นฝุ่นไหมเนี่ย <laughs> แต่ว่าโอเควิวจากข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็โอเคแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันรู้สึกมันแคบนิดหน่อยมันอาจจะอึดอัดนิดหน่อยนะ ประมาณนั้นน่ะเดี๋ยวลองนั่งฝั่งนี้ คุณจะได้เห็นว่าเป็นยังไงมาหน่อยฮะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะคือใช่เบาะมันสูงพอเนี่ย มันจะโอเคมันจะเบาะมันจะ ขึ้นมานิดหน่อยนะ แล้วก็นั่งสบายบางคันนี่เราต้องรู้สึกว่าเราจะนั่งแบบนี้นะครับคันนี้นี่มันมี support ให้เราแต่ว่ามันก็ลงไปข้างล่างนี่นะทำให้เรามีที่โอเคบางคันนี่มันจะเบาะมันจะแบนแล้วก็กลายเป็น ที่ข้างบนนี่แคบมากนะครับอันนี้ก็ มันอาจจะแคบนิดหน่อยแต่ว่า seat comfort ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้มากสุดแล้วนะให้คุณเห็นว่า EQE เป็นยังไงอ่ะ แต่ผมก็ว่าคันนี้มันก็คงจะสู้ EQS ไม่ได้เพราะว่า มัน EQS มันยาวกว่าแต่ว่าความยาวมันอยู่ที่ไหนนะครับมันอาจจะไม่อยู่ที่นั่งข้างหลังมันอาจจะเป็น แค่ที่ท้ายหลังเพราะว่าท้ายหลังด้วยนะวัดแล้วท้ายหลังมันเพิ่มอีก20เซนติเมตรนะ อาจจะเป็นว่าที่นั่งข้างหน้าข้างหลังมันเกือบจะเท่ากันแล้วก็มีแต่ที่ข้างหลังเพิ่มขึ้น ถ้าอย่างนั้นนี่ถ้าคุณไม่ต้องการที่เยอะก็อาจจะซื้อ EQE ก็ได้มั้งเดี๋ยวเราจะไปเช็คอีกคันหนึ่งนะว่ามันเป็นยังไงเนี่ยมันเหมือนกันไหม มี head up display อันนี้ก็ สีดำ โอเคเช็คข้างหลังเหมือนกันไหม EQE 43 ข้างหลังนี่ก็เหมือนกันเลยมืดหน่อยที่นี่นะครับ โอเคเช็คดู ที่นั่ง โอเคนี่โอ้โหเห็นไฟเนี่ยโอ้ แต่ว่าคันนี้เห็นจอ อ๋อมีไฟที่นี่โอเค เนี่ยคันนี้เนี่ยเราเห็นจออ๋อดี นี่ก็มีปุ่มที่เปิดท้ายหลังนะครับ เปิดแล้ว ซึบแล้วก็ปิด เฮ้ย ปิดยังไงเนี่ย ใช่ <laughs> รถเยอรมันเราต้องกดค้างไว้ มันเป็นอย่างนั้นน่ะ ตอนนี้สีแดงไม่แน่ใจมันคงจะมีความหมายนะเนี่ยถ้าเราตอนเราชาร์จมันอาจจะเป็นสีเขียวหรือว่าอะไรไม่รู้ว่า อ๋อโอเค ครึ่งแบตเตอรี่ <laughs> AMG โอ้ แต่ว่าใช่มันจออันนี้มันรู้สึกมันเล็กกว่านิดหน่อย แล้วก็ผมเห็นว่าจอมันจะเอียงไปข้างบนนิดหน่อยนะครับ มันคงจะเป็นสำหรับคนที่สูงนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเดี๋ยวลองปรับ อ๋ออันนี้มันอ๋ออันนี้ work โอเคโอเค ปรับไปข้างหน้าหน่อย ลองดู เฮ้ยมีปุ่มอะไรเนี่ย ผมอยากรู้ว่านี่มันคืออะไรนะ มันอาจจะเป็นโหมดเหมือนPorsche มันจะมีโหมดdrive mode เพราะว่าเดี๋ยวเราเช็คที่นี่นะ ใช่ ที่นี่มันไม่มี driving mode หรือว่าไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค อันนี้เป็น function แล้วก็มี กล้องถอยหลัง โอเค ใช้ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เปิด เราไม่ได้ ใช่ อันนี้คันนี้ก็ อ๋อ คันนี้เปิดรถได้ โอเค เนี่ย <laughs> กล้อง360โอ้ ก็ smooth ดีนะ เออ แต่ว่าหรือว่าไม่ได้ศูนย์มาก <laughs> ถ้าเทียบกับเทสลาแต่เทสลาไม่มี360แล้ว แต่ว่าผมจำได้ว่ามีคันอื่นที่มัน smooth กว่านี้มั้งโอเค อ่ะ ปิดกล้องอันนี้ ตอนนี้แบบว่า <laughs> ตอนนี้ สามารถที่จะขับได้แล้วนะ <laughs> แต่ว่าเราจะไม่ขับไปไหนแล้ว แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นสีแดงนั่นน่ะ โอเค มี air vent นี่นะ มีแอร์ที่นี่ อ๋อ โอเค นี่ก็เหมือนกัน ใช่ อันนี้ก็เหมือนกับอีกคันหนึ่งนะ แล้วก็คงจะเปลี่ยนสีได้ อ๋อ ใช่ใช่ผมลืมไปเลย อันนี้มันเป็นสีเราต้องเข้าไปในนี้โอเค ถ้าเราเข้าไป Home นะ เดี๋ยวลองดูแล้วว่าเรา หาเจอไหมเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าต้องไปที่ไหนอ่ะ อันนี้เป็น navigation เราต้อง ไปที่อื่น ที่ไหนเนาะโอเคcomfort แล้วก็เข้าไปเนี่ยมันเป็นสีแดง ถ้าเราเปลี่ยนสีหรือว่าเราเนี่ยมันก็จะเป็นสีอื่นนะครับ ก็จะกลายเป็นสี ฟ้าอย่างเงี้ยสีฟ้า แล้วอันนี้อ๋อใช่ใช่อันนี้เนี่ยตอนนี้ โอเค หลังคามันเป็นแค่ผ้าอย่างนี้บางๆนะครับ แล้วถ้าเราจะเปิดนะก็เราก็ swipe อันนี้ มันก็จะเปิดผ้าเนี่ยนะสำหรับเมือง Thai นี่ก็คงจะโอเคนะ ถ้าจะบังแดดนะครับ อ่ะปิด swipe ปิด แต่ว่าใช่ผมก็ว่า ถ้าเทียบกับ EQS นะ คันนี้มัน ในนี้ภายในข้างในนี่นะ ผมรู้สึกว่ามันก็พอๆกับ EQS คงจะเป็นท้ายหลังนั่นนะแต่ว่าผมไม่ได้ลอง EQS สักพักหนึ่งแล้วก็จำไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้ downgrade มากนะเนี่ย มันก็ยังรู้สึกดีมากเลยรู้สึกพรีเมียมเนี่ยทุกอย่างเลยนะ แบบ Alcantara หนังแบบ ทุกอย่างมัน high grade เลยนะ อันนี้มี head up display ด้วยอ่ะ นั่นน่ะก็ แล้วก็ราคามันก็แพงด้วยนะ พอๆกันเลยนะ แล้วก็เช็คดูที่นี่โอเค ข้างหน้านี่มีรู้สึกมีที่นิดหน่อยนะ โอเคใช้ได้ ดีกว่าข้างหลังนิดหน่อย ประมาณนั้นอ่ะ อันนี้ก็เป็นเบาะ AMG นะครับ รู้สึกมันจะแน่นมันจะสปอร์ตดีกว่า เบาะอื่นหน่อยนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เอากันปากกันใหม่ สวัสดีครับ